จนใบมันก่อยไปแล้ว ใบมันแห้งหมดแล้ว
เขาทำนั่นเขาเก่งเหรอ
ใบเรืองเขาพ้น
อืม
สวัสดีตอนเช้าท่านผู้ชม
ครับสวัสดีพี่น้อง
สบายด
ตื่นมากับเขาสวน
ี คือมักคือสวยเนี่ย
ดีแต่ฝนบ่ตกอยู่ไทยเขาเจ้าฝนตก
เนาะเนาะ
อืม
อืม
คือคนตกเห็นแห้งอะไร
อืม
มันก็จะเอา
ปีที่แล้วนี่พากันขุดหัวผักนะฝนตก
ผมจะทำเลย
อันนี้จะเป็นหอมแดง แก่หมดแล้ว ย่านฝนตกห้ำ ได้จักกระสอบแล้วคุณยาย
จาก มันก็เลยจองแก้ว
ได้สองกระสอบแล้วพี่น้อง ส่วนใหญ่ก็บ่ได้ขายดอกปลูกกินเอง แล้วก็แบ่งญาติพี่น้อง
อืม
เบิ่งในหอมแดง
ง่ายๆอ่ะ ไปไปไง
กระเทียมนี่เริ่มแก่แล้วเนาะ
จำยังเช้าหนักบ่แม่ทั้งหมดเลย
เช้าโยเช้าแล้วบ่ต้องหดดอก
อืม
นี่ใช่ไหมตัวนั้นมันเอาน้ำน้ำลัง ตัวสามนานนะปลูกน้ำลัง ตัวนี้ปลูกก่อนสองอัน
จนใบมันแห้งหมดแล้ว
การผักหอมใส่
ตัวน้ำมันจะต้องเป็นยังมันจะงาม มันจะเอานานใหม่ไปเรื่อยๆที่ว่านอย่างนี้ก็ได้ มันใจ สิเบิดแล้วก็ว่าน ใจสิเบิดแล้วก็ว่าน
เขาก็ขายอันโลละสามสิบห้าบาทพี่น้องสามโลร้อย แถวบ้านเขาก็ขายแบบนั้นเนาะ
เอาขายให้ก็ขายอยากได้เอาให้ลูกนู้นอยากขายเลยว่ะ <laughs> กันให้เขาอยู่ <laughs> ไม่ได้
อ๋อ
คือจูโกพอสามโลเนาะโอ๊ย
ว่ามันน้อย
ขายก็ใหญ่ เลย
มีคนถามว่า เอาไว้ปลูกปีหน้าเนี่ยมันปลูกได้บ่ได้เนาะ
ไปปลูกปีหน้า
ปลูกเป็นหนา
อันนี้ก็ หัวหอมตั้งแต่ปีที่แล้ว
ก็หน่อย เดือน
เนี่ยถ้าเอาไปที่แรกนี่มันยังมันยังยังกันพอได้ปลูกไปได้
แต่ว่ามันก็ มันก็แห้งอยู่
ยังงานยังกำหนึ่งในงานตัวเฮาไว้นะ
มันก็แห้งก็ฟออยู่
เดือนเก้าเดือนที่ก็ปลูกอีก
เนาะ
จังหน่อยก็ปลูกอีก ปลูก
แต่ว่าเราต้องไปตากที่ร่มเนี่ยบ่ได้แม่นตากแดดไว้
จังหน่อย
เนาะ
ทั้งหัวเก้าปลูก
ห้อยไว้ในตาราง
ปลูกขายหัวมัน ขายช่องอันเขาใส่ถุงด้วยซ้ำ
มันปลูกลำได้บ่นี่นะ
ได้เงินได้
เอาตัวนี้ปลูกปลูกนะ
อืมก็น้อยก็ปลูกก็
ถอดสายยางก่อนเด้อ
บ่ว่ายามฝนนะมันปลูกได้
บ่ยามเฮาก็ปลูกมันก็ออกอยู่ คันเฮาปลูกขายหั่นขายช่องใบเขาไปขายส่งขายหั่น
มันสิบ่เป็นหัวเนาะ
อืมมันบ่เป็นหัวช้ำมันก้อยอะยกขายเป็นมัดน้อยน้อยเด้ รุ่นกี่ช้ำมันสิปลูก ปลูกมันรุ่นกี่ไหม ขายอย่างนี้ น้อยนึงก็จะได้ เขาขายน้อยมันก็เป็นราคางามบ่มี
ยากมันกับยากผมมีคนปลูก
เขาก็ขาย
หน้าฝนนั้นมันปลูกยาก
บ่ปลูกบ่มันสูงเด้ ปลูกมันก็บ่ได้
น้ำบ่มีโพน ถ้ามองโพมีโพนผัดไก่ผัดกะ
มันก็หัวใหญ่
มะเขือเทศก็สุกหลายหลายเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวพ่อเห็นแนวอยู่
เบิ่งได้พี่น้อง อันตอนเขาปลูกนะเขาปลูกแค่หัวเดียวแบบนี้นี่ปลูกหัวเดียวแค่แบบนี้
เดี๋ยวนี้
เนาะ แต่พอมันออกมามันเป็นกอใหญ่แบบนี้มันก็แตกกอนี่ ได้เป็นยี่สิบหัวพุ่นน่ะเห็นบ่ กอหนึ่งได้นี่นี่ ง่ายขึ้นมานี่
อืมอืม
เบิ่งแน่ มันจะเป็นกอแบบนี้ อืม กอเดียว บักหลายๆ อืม กอหนึ่งอะเกือบซ้ำจุกหนึ่งเนี่ย อันนี้คือกอเดียวนะจ๊ะ อืม นี่มึงเนี่ย เป็นหัวอยู่ นี่ อืม อันนี้กอเดียว อืม นี่ อืม แต่พอมันเริ่มแก่ก็สิบ่รดน้ำ เอาขี้แกบปกไว้ ดู อันนี้สามกอได้จุกหนึ่ง หอมแดง เบิ่งแน่พี่น้อง อันนี้หอมแดงนะจ๊ะ
ของคำก่อก็
แต่ว่าเขาขุดไม้แบบนี้มันหนัก เนาะ ถ้าเขาปามันแห้ง สองสามเดือนมันก็สิเบา หอมแดง
ที่มันคือของบริสุทธิ์ หลาย ปลูกคลองสิ
ปลูกเองกินเอง แต่ละปีก็ได้หลายอยู่ ปีที่แล้วก็ได้สองสามกระสอบ
กูกูมาก็ เอารถเข็นใส่
หัวใหญ่งาม หัวหลายหลาย ถ้ามีคนซื้อก็ขายพี่น้อง
ส่วนน้อยของย่ามปลูก มันบ่มีมามาคอกันแช่แช่มันจะมามาเถียงเลย
บอกกันเขาขายน้ำไงก็ น้ำก็อยากขายก็
แต่ว่ายามนี่มันถูกอยู่ แต่ว่า
เช้าบาทน้อยๆนึงไอ้เขาใส่ถุง
แต่ยามมันนะเขาขายแพง
มันไม่ใช่
เออคันขายอันที่มีถุงมาคอนั่นติ
มันขายน้ำ
บ่มีผู้มาซื้อติ
ดูท่านผู้ชม ได้แล้วรถเข็นหนึ่ง เออ เมื่อในแค่สามนานเองเลยหนึ่งสองสามเนี่ย ได้รถเข็นหนึ่งแล้ว
มันเขาอยู่หัวจ้ะ
บอกครับมันงามเกิดนะมันสิบ่เป็นหัว
มันงออยู่เลย งานเถอะ มันคือไง
อ่าจะปลูกใหม่จะบ่
อันนี้นะของยายมาพี่น้องนี่ แล้วปลูกนี่ของยายมา
ของเราจะปลูกใหม่เนี่ยมันงามโพดแต่ว่ามันจะบ่เป็นหัวมันจังเนาะแม่ เอาใส่เป็นหัวมันโล
แต่ว่าคันเฮามันงามเกินนะมันสิเป็นใบแต่บ่ค่อยเป็นหัว ถ้าบ่ค่อยงามน่ะมันลงหัวเด้ เต็มรถเข็นแล้ว เอามือสะเอาก็ได้ ไปตากไว้ใต้ตารางเถียงลุงเลิน
เพื่อนเลยก็ต้องใช้ยาเป็นกำหนด
พอมันเริ่มแห้งแล้วก็มามัดมัดแล้วก็ไปห้อยไว้ ขุดแค่สองสามเงากับ เต็มกระมังท่านผู้ชม
มันขาย ขลักมันจะเบิก ไปปลูกอยู่ใกล้ขาย แล้วก็เนี่ย
เอาว่าเมื่อ
เพื่อมาแต่ไปป่าเจอเขาก็เอาเนาะดีงามนี่คือต้นใจ เพราะว่า
มันคืองานไปที่รัก ตัวระบาดเขามันเขาขาย
อืม
บ้านเขาเขา
หมดแล้วสามหนาน กระเทียมน่ะมันงันกว่าหอมแดงเนาะ
ปลูกพร้อมกันแล้วมือเดียวกัน
ปลูกพร้อมกันแต่ว่ากระเทียมเนี่ยยังเขียวอยู่พี่น้อง อีกเดือนสองเดือน
เดี๋ยวทำงานเนี่ย เออ เดี๋ยว
หมดแล้ว ได้รถหนึ่งพี่น้อง ขุดแค่นี้ได้รถหนึ่ง นะจ๊ะ ขุดมาได้สามรถแล้ว มาดูใกล้ๆหอมแดง ของเรา เต็มรถเข็นพี่น้องจ๋า เห็นบ่ สลัดก็แก่ไปแล้วออกดอก
แบบนี้
ผักกาดก็เริ่มสิแก่แล้วปลูกแป๊บเดียวกะหล่ำกำลังห่อหัว อันนี้จะเป็น หอมแดงปลูกใหม่เนาะปลูกไว้กิน เดี๋ยวก็เป็นหัว
ว่าอยาก
มะเขือกระโดกดก บามือเก็บ มะเขือม่วงท่านผู้ชม เวลามีญาติมาเยี่ยมอำมาลา เขาเจ้าก็มาเก็บอยู่เด้ มะเขือมะถั่ว มีทั้งมะเขือม่วงมีทั้งมะเขือขาว เป็นตลอด ปลูกบ่หลายแต่ว่าเก็บตลอด เนาะ ใบมันก็แมงขนุนกิน ยังเขามาซื้อมะอื้อติ
เดี๋ยวโอนมาเอาเขาว่าหน่วยหนึ่งมันปิดเพิ่มทหารปิดมาสองหน่วย
เก็บฝักทองขายท่านผู้ชม แต่บ่ทันได้แก่ดอกก็เก็บขายมื้อนั้นก็เก็บขายเขาสั่งจักร้อยบุสามร้อยบาท
เขาเองที่ลายมัน
อันผู้ซื้อก็อยากซื้อ
ปล่อยหน้าเขาแล้วมันตายเบิด
บ่ทันแก่
เน่าเบิด
ได้ยักหน่วย มันก็หลายหน่วยแต่บ่ค่อยมีหน่วยใหญ่เนาะ แต่ว่าเลือกให้เขาเจ้าคันหน่วยอ่อนผัดมันบ่แซ่บบ่มัน
เดี๋ยวมันจะแก้ให้
พอแล้วจ้ะ ตัวหน่อยเอามาหนึ่งกินเอง
เมื่อวานก็เก็บไปเว้นบ่
บ้านเก็บไปสองหน่วย
เบิ่ง
แก่แล้วนี่มันหมุนเลย
มะ มะอื้อก็บ่มีหน่วยใหญ่เลยพี่น้อง
นี่
เมื่อวานเก็บไปแล้วมันบ่พอเขา อันนี้ก็เขาเจ้ามาเอาทั้งมันทั้งฟักทอง มะเขือม่วงพี่น้องกรอบกรอบเด้เอาไปกินกับป่นกับลาบกับก้อย มะเขือม่วง มาเสิร์ฟกันหอมแดง ตากให้มันแห้งเนาะ แล้วก็มามัดจุกไว้ นี่ตัวมันแห้งพี่น้องที่ขุดมือนั่นน่ะ ขุดแล้วแล้วก็มัดมัดจุกจุกหอยหอยไว้ อันนี้คือวิธีการเก็บหอมแดง เนาะ นี่ แต่ว่าตัวไหนที่มัดจุกบ่ได้ก็ใส่ถุง
ค่อนข้างใหญ่ลงที่ไป
ลุงเลิน ตื่นมาเข้าสวนหดผักเจ้าของ นั่นแหละพี่น้องจ๋าได้มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี